แบงก์จะต้องดูว่า EBITDA ของกิจการนี้เนี่ยมันควรต้องสูงกว่าเงินผ่อน ถ้าเกิดสมมุติ EBITDA ต่อเดือน สองแสน ผ่อนเดือนละแสน อันนี้มีสิทธิ์ผ่าน EBITDA มากกว่าเงินผ่อน สอง เท่า เออ แปลว่าบริษัทมีศักยภาพในการจ่ายชำระเงินกู้ สิ่งที่คุณเห็นนะคะเป็นโครงสร้างของงบกำไรขาดทุน ซึ่งจะเริ่มจากรายได้ หักด้วยต้นทุนจะกลายเป็นกำไรตัวแรกนี่ค่ะกำไรขั้นต้น ภาษาบัญชีเราเรียกทับศัพท์ตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษสองตัว จี พี Gross Profit นี่มาตัวแรก เห็นไหมคะ จี พี Gross Profit นะคะกำไรขั้นต้นเกิดจากรายได้หักต้นทุนขาย ต่อมาค่ะ พอเราได้กำไรขั้นต้นแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญเนี่ยนะคะ คุณในเชิงบริหารนะ คุณต้องมองกำไรขั้นต้นให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้ได้นะคะ รายได้ถือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์ กำไรขั้นต้นกี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้นี่เองนะคะ ต่อมาพอเราได้กำไรขั้นต้นเราก็จะมาหักค่าใช้จ่ายสองตัว คือค่าใช้จ่ายในการขายกับค่าใช้จ่ายในการบริหาร ค่าใช้จ่ายในการขายส่วนใหญ่ก็เป็นงานฝั่งขายกับงานฝั่งการตลาด บริหารคือจิปาถะเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่ต้นทุน ถ้าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการขายก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารเอากำไรขั้นต้นหักขายบริหารลงมาเป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษี อีกคำหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรียกว่ากำไรในการดำเนินงาน นั่นหมายความว่าเอารายได้หักนู่นหักนั่นหักนี่แล้วกำไรจากการทำธุรกิจเท่าไหร่ อ่า ก็เรียกกำไรจากการดำเนินงานก็ได้ หรือกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีก็ได้ กำไรนะคะ ภาษาบัญชีจะเรียกได้หลายคำ เรียก profit ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราเรียกว่า earning ก่อนก็คือ before ดอกเบี้ยคือ interest ภาษีก็คือ tax ก็จะกลายเป็นตัวนี้ค่ะ อี บิท อี บี ไอ ที นะคะ earning คือกำไร before ก่อน interest ดอกเบี้ย และภาษี เอาตัวหน้ามาหมดเลยค่ะ E ใช่ไหมคะ B I แล้วก็ T เป็น อี บิท ตัวนี้ อี บิท ก็คือจุดนี้ค่ะ จุดที่สองเนี่ย กำไรตัวที่สองที่คุณต้องรู้จัก เข้าใจนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเอามาหักดอกเบี้ย เอามาหักภาษีกลายเป็นกำไรสุทธินะกำไรสุทธิเนี่ยนะคะ ก็จะเรียกได้หลายอย่าง จะเป็น net income นะคะ สุทธิละ หรือ net profit ก็ได้นะคะ พวกเรานักบัญชีจะเรียก เอ็น ไอ นะคะ ส่วนใหญ่จะย่อมาจากคำว่า net income นั่นเองนะคะ เอ็น ไอ หรือ net profit ก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะได้เข้าใจตัวนี้เป็นตัวที่สาม แต่ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ขอยาวอีกนิดนึงนะคะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ อี บิท คล้ายๆกับตัว อี บิท เลยนะคะ แต่มันจะมีตัวขยายมานะคะ E B I T แล้วก็ D A เวลาอ่านนะคะ อ่าน E B I T D A EBITDA ตัวนี้คืออะไร แล้วตัว D กับตัว A คืออะไรนะคะ มันเหมือนจะเหมือนกับตัวนี้เลย เหมือน อี บิท ตำแหน่งมันอยู่จุดเดียวคล้ายๆกันตัวนี้นะคะ อี บิท คือตัวนี้ใช่ไหม กำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษี ถูกไหมคะ แต่นะคะ กำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีเนี่ย จริงๆเนี่ยมันจะหักค่าใช้จ่ายบางตัวไปแล้วนะคะ ที่มันอยู่ในค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานพวกนี้ นะเช่นค่าเสื่อม ค่าตัดจำหน่าย หรือค่าตัดจ่าย กลุ่มของค่าเสื่อมกับค่าตัดจ่ายอ่ะมันเกิดขึ้นตามหลักการบัญชี มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการจ่ายเงิน มันจ่ายมานานและซื้อเครื่องจักรจ่ายมานานและก่อสร้างอาคารนานมากและหลายปี แต่ว่าตอนที่เราจ่ายไปมันกลายเป็นสินทรัพย์ วันนี้มาในรูปแบบของค่าใช้จ่ายเรียกค่าเสื่อมกับค่าตัดจำหน่าย หลักการของ อี บิทดา นะคะ นั่นก็คือว่า จะต้องเป็นกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษี และยังไม่หักค่าเสื่อมกับค่าตัดจำหน่าย ซึ่งตัว อี บิทดา นี้ไม่เคยอยู่ในงบการเงินที่ส่งสรรพากรนึกออกไหมคะ แต่จะอยู่ในงบภายใน ดังนั้นโดยส่วนใหญ่การหา อี บิทดา ก็ง่ายมาก ก็คือคุณคำนวณเหมือนงบที่ทำส่งสรรพากรเนี่ย แต่ว่าคุณหยิบกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีตัวนี้นะคะ โยงลงมาออกมาทำข้างนอก โดยการบวกค่าเสื่อมราคาเข้าไป เพื่อให้กำไรนั้นใหญ่ขึ้นนะคะ บวกค่าตัดจ่ายเข้าไป ทำไมต้องบวก เรากำลังมองหาอะไรนะคะ เรากำลังมองหากำไรนะคะ ที่เป็นกำไรเทียบเท่าเงินสด โดยที่ยังไม่ได้ตัดค่าที่จ่าย ที่ไม่ใช่ตัวเงินออก เข้าใจไหม อะไรที่พวกนี้ไม่ได้จ่ายตังค์ เอาออก เอาออก กำไรมันจะได้มากขึ้น ส่วนใหญ่นะคะ อี บิทดา ก้อนนี้นะคะ เนี่ย อี บิทดา ก้อนเนี้ย แบงก์จะชอบดูนะคะ เพราะว่าแบงก์จะต้องดูว่า อี บิทดา ของกิจการนี้เนี่ย มันควรต้องสูงกว่าเงินผ่อน กำไรเน็ตเน็ตจากการทำธุรกิจแล้วเนี่ย ควรสูงกว่าเงินผ่อน เงินผ่อนคือเงินต้นและดอกเบี้ย โดยส่วนใหญ่ตอนที่แบบเป็นที่ปรึกษาตอนกู้กับการทำกู้ให้หลายเคสเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติ อี บิทดา ต่อเดือน สองแสน ผ่อนเดือนละแสน อันนี้มีสิทธิ์ผ่าน เพราะว่า อี บิทดา สองแสน ผ่อนเดือนละแสน อี บิทดา มากกว่าเงินผ่อน สอง เท่า เออ แปลว่าบริษัทมีศักยภาพในการจ่ายชำระเงินกู้ได้พอสมควรนะคะ อ่ะ คลิปนี้ยาวหน่อยเกือบ ห้า นาที แต่หวังว่าจะทำให้คุณนะคะ ได้รู้จักชื่อของกำไรในตัวย่อภาษาอังกฤษและนะคะ ที่มาของมันมากขึ้นค่ะ